来，拍照张，散客散客，手边干手边干，一张十块钱的，马上站站好了，站上去，站在。
โอ้โหเก่งน่าดู ทำอะไรกินอะไรมาเนี่ย
เอาไป
สองคน
ไปเดินไปดิ
เออตาม เฮนะเอาเฮหน่อยดิ
เดี๋ยวที่เดี๋ยว
เฮหน่อยเด้อ
หลังคนปะ
มันมันชนได้ไงอ่ะหรือเขา เขาขุดหรือเปล่าเนี่ยผมอยากรู้
เดินไป
ต้องฟังนะดูฟัง ต้องฟังคนทำไมธรรมชาติไม่ได้หรอกพอกระเทือนหน่อยพังแล้ว
นะ ไม่น่า
大家都是往这边走啊。看到他们走了。是啊。
这张十块钱呢，好了，这样去。
往这边走啊，看一下。
เอาไม่ได้ละกองเราไม่ได้ เอาลองลองไปป๋าแล้วช่วยแล้วเดี๋ยวผมจะทำเดี๋ยวถ่าย
มันย้อนแสงด้วยนะ
อ้าว ไปไหนอ่ะ บอกของเราตรงต้องตรงนี้นั่นไปยืนตรงนู้นไม่ไม่พอ ยืนตรงนู้นพอเหรอ
มันย้อนแสงหน่อยมันไม่ค่อยนะ
ขาลงนี่แหละ
เนี่ยถ่ายใกล้ใกล้ใกล้ๆได้ตรงนี้ตรงนี้
ไปลงไปก่อนถ่ายรูปตอนเดินลง
นี่เนี่ย มานี่ มันมีแฟลชแล้วมันพอจะติดมั่ง
น้ำหน่อยเออเดี๋ยวไปโรงแรมเดี๋ยว
จิตรกรวาดภาพทราย
อ่าผ่านได้ครับผ่านได้ครับ
咱们这边有咱们土家族的一个进门的仪式啊，一个进门的仪式，唱山歌和南门走。我们阿哥要喝药，阿妹
ของเรามาแล้ว
要小心被放毒啊！
ต้องดูชนเผ่า
好，大家好啊，欢迎大家到土司城当做客。在这边呢，看到的是土家族的一刻仪式，叫南门酒。今天为了用土家语唱一首迎宾歌，然后再品尝山寨自酿的米酒，就可以进园参观。那么现在呢，就有请阿妹唱迎宾歌。
แสดงการต้อนรับของชนเผ่า
เข้ามารอที่นี่เฉยๆนะ
试一下咱们土家族的这种糯米酒啊，可以尝一尝。不要害羞啊！
อ่าข้างหลังไม่ได้มาแล้วใช่ไหมฮะ ไม่มาแล้ว ไม่มาใช่ไหมไม่มาเป็นเราที่บนรถก็ได้นะครับผมนะฮะ โอเคแค่อย่างนี้นะครับเพราะอ่าฝนตกแบบที่ว่าไม่ได้บอกล่วงหน้าเลยจริงๆนะฮะเอาถูจาเขาอยู่นะฮะ
แขนได้ไหม พร้อมถุงเลยหน่อย
ตัวเองมีมั่วนะมั่วเลย
啊，可以欢迎云碧啊。这边有卫生间啊，上卫生间的朋友可以上卫生间。后面四十一排的朋友几位啊，站完了没有？站完的大家赶紧跟上队伍啊！啊，对对对，
这样走到这里就不要上了吗？
来，小朋友讲。
他们不上楼了。
这边有没有四十一排的，稍微等一下啊。我们那些朋友呢？
รอข้างหน้าที่นู่นนะก่อน
这里呢是九重天的一个特点，九重天它一个是分为九层十二层的，九层面积为一千五百九十九平方米。九重天相当于这里呢有一条小白沟，这条小白沟它不光就是能美观的，它还有一个很大的作用，就是排水的。据说到了下雨天，水沟会有水呢，就会从这里的水流出来。
长官，这个宝剑玉玺是一个十三星，这是皇上亲赐的。
山白沟，这一股小溪呢，还不是你那能保存下来。
นะฮะแม่น้ำยังซีเกียงของเมืองจีนนะครับมณฑลชิงไห่อพยพมาจากที่นู่นมามาอยู่แถวที่นี่แต่เนี้ยหลายหลายพันปีที่แล้วละอันนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องบอกว่าเป็นปีไหนนะครับหลายหลายพันปีแล้วนะครับ และทีนี้เนี่ยชาวถูจาเนี่ยเมื่อก่อนก็อยู่ชนเผ่าที่นี่เนี่ยเรียกว่าอาศัยตัวเองก็คือว่าอาศัยกองกำลังตนเองเพราะคนอยู่ที่นี่อยู่บนภูเขาก็จะมีสัตว์เขาก็ต้องป้องกันเรียกว่าทรัพย์สินของที่บ้านเขาเองเช่นที่นี่นะมีสัตว์เรียกว่าสัตว์ที่ว่าทำลายหมู่บ้านเขาที่สุดเลยคือหมูป่าครับทำไมครับเพราะเขาปลูกข้าวอย่างเนี้ยนอนคืนหนึ่ง ข้าวเนี้ยโดนหมูป่าคืนเดียวฟอกไปหมดเลยนะฮะ ไม่มีไม่มีเหลือเลยนะฮะก็คือว่าอาชีพเขาคือล่าสัตว์นะครับ ก็ล่าหมูป่าเยอะมากทุกวันนี้ยังล่าหมูป่าอยู่นะฮะ หมูป่าจริงๆนะเรียกว่าไม่ถ้วนเลยอ่ะหมูป่าเยอะมากนะครับผมนะก็คือว่าอันนี้เป็นอันหนึ่ง อันที่สองนะฮะก็คือว่าคนท้องถิ่นเนี้ย เขาเรียกว่ามีกองกำลังตนเองเรียกว่าป้องกันของตนเองนะฮะ ป้องกันอำนาจของตนเองก็คือว่าหมู่บ้านเราอยู่ที่นี่ตระกูลเซ่นี้ตระกูลเซ่นู้นก็อยู่เป็นหมู่บ้านของตนเองเรียกว่าคือห้ามคนอื่นมายึดดินแดนของเรา หรือว่าห้ามคนอื่นมายึดดินแดนอาณาจักรของเราอ่าแต่ที่ที่นี่เนี่ยที่นาดีใช่ไหมทำนาได้ดีเพราะมีน้ำเยอะเลยแต่สะดวกนะหมู่บ้านเนี่ยจะเอาไม่ให้นะเรามีต่อสู้กับเขาก็คือว่าเรามีกำลังเรือมีดาบอะไรต่างๆเป็นกองทัพเลย จนกระทั่งถึงหมู่บ้านท้องถิ่นนี้มีกองทัพของตนเองเลยต่อสู้กับข้างนอกนะครับ และก็คือหัวหน้าเผ่าภาษาจีนกลางที่นี่เนี่ยหัวหน้าเผ่าเรียกว่าถูซืออ๋องนะฮะ
来，我们这边上来。
เป็นอ๋องของที่นี่ไม่ได้เป็นอ๋อง ระดับเขาจะเรียกว่าเป็นฮ่องเต้ของหมู่บ้านแถวนี้เรียกว่าถูซืออ๋องถูซืออ๋องเนี้ยเขาเรียกว่ามีอำนาจเนี่ยฮะหลายๆอย่างเนี้ยเรียกว่าเด็ดขาดมากกว่าฮ่องเต้ครับฮ่องเต้คือประเทศหมดเลยแต่ถูซืออ๋องนี่มีทุกสิ่งเลยทุกอย่างต้องเป็นของถูซืออ๋องคนเดียวเลยนะครับที่อะไรเพราะกองทัพอยู่ในมือเขาที่นี่นะเพราะถ้าไม่มีกองทัพเนี้ย ที่นาที่ไร่เราจะรายได้ข้าวก็ไม่มี และก็มีประเพณีอันหนึ่งนะฮะคือว่าตู่ซืออ๋องที่นี่เนี่ยมีสิทธิ์อันหนึ่งก็คือว่าคนชนเผ่าที่นี่ ถ้าเป็นหนุ่มๆสาวๆแต่งงานกัน เจ้าหญิงคืนแรกต้องไปนอนกับตู่ซืออ๋องก่อนนะครับ
อืม
นะก็คือว่าเออใช่ครับผมนะ ก็คือว่าถึงจะกลับไปพอกลับไปแล้วเนี้ยเจ้าบ่าวเนี้ยก็คือว่าจะได้เรียกว่าได้เรียกว่าได้ได้ทรัพย์สินหรือว่าได้เงินทองมาจากกับทูซอองหรือว่าได้นับตำแหน่งเป็นอย่างอื่นด้วยนะเรียกว่าเลื่อนลำดับด้วยเหมือนกันนะไม่ได้เป็นว่าต้องอาศัยนาละหรือว่าไปไปเอ่อมีมีโอกาสที่ว่าไปในกองทัพไปเป็น เป็นเรียกว่าเป็นแม่ทัพหรือว่าต่างๆมีโอกาสไปแบบนั้นได้ก็คือว่ามีประเพณีอันหนึ่งก็คือว่าพอแต่งงาน เจ้าสาว ต้องไปนอนกับตู่ซอองก่อนนะครับนะเพราะฉะนั้นตู่ซอองที่นี่นะเรียกว่ามีสิทธิ์เรียกว่าเด็ดขาดมากทุกอย่างรายได้อยู่ที่บ้านเขาหมดเลย นะแต่ตู่ซอองเนี่ยเขาต่อให้เขามีอำนาจอย่างเนี้ยต้องเป็นคนเก่ง อ่าเก่งมากนะครับผมคือว่าเรียกว่า บริหารบ้านเมืองเป็นและก็คือว่าต่อสู้เก่งนะไม่แพ้คนอื่นนะนะครับผมนะก็คือว่าอันนี้เป็นเรียกว่าชาวถูจาที่นี่เขามีตู่ซอองแต่เนี้ยเต้าตู่ซอองที่นี่นะมาถึงราชวงศ์ชิงไม่มีละ ทำไมครับคือองค์ชายสี่ฮ่องเต้นะฮะคนหนึ่งชื่อยงเจิ้ง ของลูกของกังซีเนี่ยตีทัพมาถึงที่นี่ ให้ทัพแพ้ที่นี่แพ้กันหมดเลยต้องยอมรับ ราชสำนักต้องจ่ายภาษีราชสำนักเพราะฉะนั้นอ๋องท้องถิ่นก็จะไม่มีนะฮะ นะก็คือว่าเป็นหรือว่าจะเป็นผู้ว่าของท้องถิ่นที่นี่เท่านั้นและสิทธิ์ทุกอย่างที่แบบที่ว่าแต่งงานอะไรต่างๆเรียกว่าเรื่องไหนไม่ดีก็ตัดทิ้งหมดเลยต้องถามราชสำนัก นะครับผมเนี่ยราชวงศ์ชิงถึงจะมาดูแลถึงที่นี่นะราชวงศ์ชิงห่างจากตอนนี้ก็คือว่าดูแลถึงมาบ้านเมืองที่นี่ก็ประมาณสี่ร้อยปีครับ นะก่อนหน้านี้เป็นของท้องถิ่น และที่เรามาดูรูปปั้นที่นี่เนี่ยที่ไล่ไปหลายๆคนก็คือว่าถูเสืออ๋องเนี่ยเป็นหัวหน้าเผ่าหลายรุ่นเลยนะฮะรุ่นแรกรุ่นสองเลยแล้วดูดูดูเขาใส่ชุดนะแต่ละชุดก็คือแต่ละยุคนะครับผมนะ นะเก่งมากดูแล้วเป็นคนที่กล้าหาญทั้งนั้นเลยนะฮะผมนะคนที่ว่าสุดยอดมากเลยนะครับผมนะเป็นอ๋องหมดเลยนะครับ นะเป็นถูเสืออ๋องหมดเลยมาดูแต่ละคนเรียกว่าหุ่นหลายคันทั้งนั้นนะครับผมนะ
ใครไม่อยากเป็น ใครจะแต่งงานต้องให้ผู้หญิงมานอนกับเขาก่อน
อันนี้ต้องพูดคนนี้คนนี้ชื่อเถียน
สมัยก่อน
แต่คุณเส้เถียนอยู่จางจาเจี้ยที่นี่มีรองมาจาก
จะแต่งงานไปไหนแล้วแต่ต้องมานอนกับเขาก่อน
เซ่ผังนะฮะ เซ่ผังส่วนมากอ๋องเนี่ยแต่คุณเซ่ผังก็จะเยอะนะครับที่มีสองรุ่นนะครับมีสอง ไล่มาที่นี่ที่นี่นะเป็น
ดูมีดสมัยก่อนนี่ขนาด
คนนะ
เออ
คนที่ออกเนี่ยคือเรียกว่า
มีด
บ้านที่นี่
สมัยก่อนตัวใหญ่
ของคนนี่มาดูของจริงเนี่ยแบบนี้เลย
รุ่นหนึ่งก็อยู่นานสุดก็ประมาณห้าหกสิบปี นะ สี่รุ่นก็ประมาณสักสองร้อยกว่าปีนะครับผมนะแล้วทีนี้เนี่ยรุ่นต่อไปหลายๆรุ่นลงมานะก็คือว่าตอนนี้นะก็คือว่า เวลาฝนตกตกหนักมากน้ำเนี่ยก็จะเรียกว่าจากหลังคาไหลลงมาสุดท้ายมารวมกัน ในร่างกายของมังกรตัวนี้เลยแล้วพุ่งออกมาจากปากเลยนะครับผมนะ นะเป็น รวมน้ำทุกอย่างของที่นี่ไหลลงมาอ่ะเราตามกันไปต่อนะฮะ
เข้าใจ
เตียงนอนเป็นห้องแต่งงานเจ้าบ่าวเจ้าสาว ชนเผ่า
这块我保险走是不是的嘛？他只拿我包就先走了，我后面帮他拿的。
กังหันน้ำในอุทยานแห่งชาติ
ซื้อที่นี่เขาขายเท่าไหร่อ่ะยอดขายเท่าไหร่
ยี่สิบห้าบาท
ห้าเหรียญห้าเหรียญ
<laughs>
走了走了走了，走了。好耶！
<laughs>
没找到了，你不行了，在前面呢。
是
哎呀，快快快快！
กังหันน้ำเยอะเลย
นี่ที่เขาแจก เมื่อคืนไม่ดีแต่ว่านี่แจกก่อน
เขาเข้าไปอย่าง
ข้อมูลข้อมูลแล้วสติรัฐ
เนี่ย ตอนเนี้ย น้ำข้างล่างมันมีกระบอก บอกก็ต่อน้ำเข้าไปบ้านได้ ต่อสายนะเข้าบ้าน พอน้ำไม่บอก
ฝนตกต้องใส่เสื้อฝน
มันก็ไม่เปียก ใบอ่ะมัดใบดัน แล้วก็จะมีกระบอก แล้วก็ปล่อยเข้านาเข้าไร่ไปเลย ได้ทั้งวันทั้งคืน ได้ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยนะนะพอถึงตรงนั้นจะเทออกเลยนะ นะถึงมันจะนู่น ถึงมันจะเทออกทีนะ
อ๋อเดี๋ยวต้องรอครบ
ต้นมองรอจะเข้าถ้ำ
我有你进去的啦。哎，외로운 외로운. โอ้มันจะเดินได้ไงอ่ะ มีไฟ
กำลังเดินเข้าถ้
ถ่ายถ้ำแก อยู่ไหนไม่เห็นถ่ายถ้ำอย่างเดียวเลย
เมื่อคืนโชว์สวยๆไม่เอาไปถ่าย
หลับอย่างเดียวเลย
ไม่เอาไหม
โอ้โจงั้นต้องถ่ายทั้ง ตลอด
นะฮะในถ้ำนี้เนี่ยที่เราเข้ามาในถ้ำดูวันนี้เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นของเดิมนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มีตกแต่งขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะ อ่าตอนนี้ยังไม่ได้เป็นที่ดูวิวเดี๋ยวเราไปข้างหน้าอีกหน่อยนะฮะถ้ำเนี้ย
ตอนนี้ครับบ้านผีสิงครับ
เหมือนกับชีวิตเราเนี่ยคือว่าเจอสองเรื่องนะที่เราต้องเลือกกันด้วยเหมือนกันนะฮะ ประตูฝั่งซ้ายมือนะครับเรียกว่าประตูแห่งอายุยืน นะครับผมนะประตูแห่งประตูฝั่งขวามือเนี้ยประตูแห่งนะฮะความสุขนะครับผมนะก็เหมือนกับชีวิตเราจะเลือกอะไรบางอย่างนะครับผมนะเราจะให้อายุยืนไหมเราจะให้ความสุขอะไรยังไงนะฮะก็เลือกเหมือนกันนะครับผมนะก็แล้วแต่นะเราเลือกตรงไหนก็ได้นะไปชนกันแล้วไปชนกันแต่สำหรับไกด์สมบัติเอาความสุขก่อนดีกว่านะครับ
หนังเมื่อคืนที่จะมาแสดงมีไว้
ถ่ายรูปได้ถ่ายรูปได้มีแต่สี
มันไม่ถึงก็ดิ
ข้างบน อะไรอ่ะสวยนะ
เมื่อกี้ล้มเหรอ เจ็บไหมเจ็บไหม
มาถ่ายรูปด้วย
ไหนวะ ข้างบนที่นี่เนี่ยฮะเป็นจัดสีนะฮะสวยงามมากนะครับผมในข้างบนนี่นะ หินงอกหินย้อยของที่นี่นะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ต้องอาศัยก็คือว่า